สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นกับช่วงคนทันโรค พาคุณผู้ชมมาติดตามกันหน่อย เรื่องของหัวใจค่ะ เป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่มีความสำคัญมากๆของร่างกายเรา แล้วก็เป็นอวัยวะที่เขาต้องทำงานหนักกันตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะ ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์จะเจริญก้าวหน้าล้ำหน้าเป็นอย่างมาก เราจะเห็นได้นะคะว่ามีวิธีการที่จะรักษาหลายโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจได้ แต่มันน่าจะดีกว่าไหมล่ะถ้าเกิดเราเนี่ยดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงจะได้ทำหน้าที่ได้ดีโดยตลอด วิธีการอะไรบ้างที่ช่วยดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงได้ บอกไว้เลยนะคะว่าไม่ได้ยากเลยนะ แล้วทุกคนก็สามารถทำได้ด้วย ลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ โรคหัวใจเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประชากรโลกนะคะ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถห่างไกลโรคหัวใจได้ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้ เคล็ดลับในการรักษาสุขภาพหัวใจให้แข็งแรงมีดังนี้ค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเป็นประจำสามารถช่วยทำให้สุขภาพหัวใจดีขึ้นได้นะคะ เพราะเมื่อหัวใจทำงานได้ดีขึ้นก็จะลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ ลองตั้งเป้าออกกำลังกายระดับปานกลางอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือออกกำลังกายหนัก เจ็ดสิบห้า นาทีต่อสัปดาห์ จะช่วยทำให้หัวใจสามารถสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้น และยังเป็นการช่วยลดไขมันในร่างกายได้ด้วย กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อหัวใจ อาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ เช่นผลไม้ ผัก ธัญพืชเต็มเมล็ด โปรตีนและไขมันดี อาหารเหล่านี้สามารถช่วยทำให้สุขภาพหัวใจดีขึ้นได้ หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปและอาหารหวานๆที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบมากด้วยค่ะ รักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ การมีน้ำหนักเกิน หรือเป็นโรคอ้วนสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้ เพื่อรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพ เราควรจะกินอาหารให้สมดุลและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ จัดการความเครียด ความเครียดสะสมสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ และยังมีส่วนทำให้ร่างกายสะสมไขมันฮอร์โมนผิดปกติ และส่งผลไปถึงปัญหาการนอนหลับได้ด้วย ลองฝึกเทคนิคการลดความเครียด เช่นการเล่นโยคะ การทำสมาธิ หรือการหายใจเข้าออกลึกๆ หรือเลือกทำกิจกรรมผ่อนคลายจิตใจในช่วงที่มีเวลาว่าง แบบนี้ก็จะสามารถช่วยจัดการกับระดับความเครียดได้ค่ะ เลิกสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหัวใจ และรวมไปถึงโรคอื่นๆ เช่นโรคปอด โรคมะเร็ง โรคที่เกี่ยวกับสมอง ดังนั้นจึงแนะนำให้เลิกสูบบุหรี่ให้ได้ ก็จะช่วยดูแลสุขภาพหัวใจได้นะคะ จำกัดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเพิ่มขึ้นของความดันโลหิต และทำให้เกิดโรคหัวใจได้ พยายามจำกัดปริมาณแอลกอฮอล์ไว้ที่ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวัน หรือถ้าหากเป็นไปได้ ลองปรับเปลี่ยนเป็นนานๆดื่มทีอันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดีด้วยอีกต่างหาก นอนหลับให้เพียงพอ การนอนหลับไม่เพียงพอหรือการนอนหลับแบบไม่มีประสิทธิภาพ เช่น การนอนหลับหลับตื่นตื่น สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูง โรคอ้วน และปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่เกี่ยวกับโรคหัวใจได้ ดังนั้นลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนนอน และจัดห้องนอนให้ดีเพื่อให้เราสามารถนอนหลับได้อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อเนื่องในแต่ละคืนนะคะ เรามาดูเพิ่มเติมในส่วนของอาหารบำรุงหัวใจดีกว่าค่ะ ว่าจะมีประเภทไหนบ้างที่เราควรจะเลือกกิน เริ่มต้นจากกาแฟ มีคาเฟอีนที่มีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ภาวะหัวใจล้มเหลว โรคหลอดเลือดหัวใจ รวมถึงโรคหลอดเลือดสมองได้เป็นอย่างดี แต่ก็แนะนำให้เลือกดื่มเป็นกาแฟดำที่ไม่เติมน้ำตาลหรือครีมลงไป อันนี้จะดีต่อสุขภาพมากกว่า นอกจากนี้ก็ไม่ควรจะดื่มมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ค่ะ ชาเขียวมัทฉะมีคุณสมบัติช่วยต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบ อีกทั้งยังช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจ ช่วยป้องกันการสะสมของไขมันที่ผนังหลอดเลือด ดื่มแล้วมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีค่ะ น้ำมะเขือเทศ มีโพแทสเซียมที่มีส่วนช่วยกำจัดโซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกาย สามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ นอกจากนี้ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างไลโคปีน ที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างหลอดเลือดแดงให้แข็งแรง ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดี ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ พร้อมกับช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือไขมันเลวได้อีกด้วยผักใบเขียว โดยเฉพาะผักเคล หรือผักที่มีส่วนช่วยบำรุงหัวใจต่างๆ เมื่อนำมาปั่นรวมกันแล้วดื่มก็ยิ่งช่วยบำรุงหัวใจได้ดีขึ้นค่ะ เจ้าผักใบเขียวอุดมไปด้วยโพแทสเซียม สารต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมและหัวใจด้วยเช่นเดียวกัน ทับทิมถือเป็นผลไม้ที่มีส่วนช่วยบำรุงหัวใจนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระมาช่วยป้องกันการแข็งตัวและตีบตันของหลอดเลือดแดงที่นำเลือดไปสู่หัวใจ โดยเฉพาะโพลีฟีนอลที่มาช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ นอกจากนั้นการดื่มน้ำทับทิมยังช่วยลดความดันโลหิตได้ดีอีกด้วยค่ะ ผลไม้ตระกูลซิตรัสอย่างส้มและเลมอน เป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระฟลาโวนอยด์ ดื่มแล้วมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตที่ถือเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจได้ นอกจากนี้ยังเป็นการเติมน้ำให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ ดีต่อการทำงานของหัวใจ เพราะถ้าร่างกายขาดน้ำก็จะยิ่งเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งโรคหลอดเลือดสมองได้อีกด้วย ผักตระกูลกะหล่ำไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีกะหล่ำดอกกะหล่ำดาว อุดมไปด้วยไฟเบอร์สูง แคลอรี่ต่ำ กินแล้วมีส่วนช่วยควบคุมน้ำหนัก อีกทั้งยังมีซัลโฟราเฟนที่ดีต่อสุขภาพทางเดินอาหารและหัวใจค่ะ ถ้าหากระบบทางเดินอาหารดีก็ช่วยทำให้หัวใจของเราแข็งแรงได้ นอกจากนั้นผักตระกูลกะหล่ำก็ยังมีกลูโคซิโนเลตและไอโซไทโอไซยาเนตที่มีส่วนช่วยป้องกันหัวใจและสมอง โดยจะไปลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงความผิดปกติของระบบประสาทได้ด้วยเช่นกัน กระเทียม อุดมไปด้วยวิตามิน บี หก และวิตามิน ซี ที่มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ ซึ่งนอกไปจากจะดีต่อสุขภาพหัวใจแล้วนะคะ กระเทียมยังมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตได้อีกด้วย ใครไม่อยากจะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ หรือมีความดันโลหิตสูงแล้วก็แนะนำกระเทียมเลยค่ะ มันเทศเป็นแหล่งของโพแทสเซียม ซึ่งโพแทสเซียมนั้นเรียกได้ว่ามีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพหัวใจ โดยจะไปช่วยต้านผลกระทบที่เป็นอันตรายของโซเดียมที่มีต่อความดันโลหิต อีกทั้งมันเทศยังมีไฟเบอร์และวิตามินต่างๆที่ดีต่อความดันโลหิตและน้ำตาลในเลือด ซึ่งทั้งหมดนี้ถือว่ามีความสำคัญต่อสุขภาพหัวใจค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวในช่วงคนทำดีค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับศิลปินผู้มากไปด้วยความสามารถแล้วทุกวันนี้เนี่ยมีผลงานการแสดงไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เรื่องนะคะหนึ่งในนั้นก็คือภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวันนี้เราจะได้พูดคุยกันกับคุณตั๊กนภัสรันค่ะแต่ไม่ได้พูดคุยกันในบทบาทของนักแสดงนะจะมาพูดคุยกันในหมวกอีกใบหนึ่งนั่นก็คือการเป็นครูตั๊กนั่นเองค่ะคุณครูตั๊กได้สอนในชมรมโขนละครพุทธศาสตร์นาฏศิลป์ให้กับเด็กๆมาเป็นระยะเวลา สิบห้า ปีแล้วช่วงระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมาถ่ายทอด ข้อมูลศิลปะและเทคนิคการแสดงโขนละครให้กับเด็กๆโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวไปติดตามรายละเอียดด้วยกันในช่วงคนทำดีค่ะ
ตอนนั้นเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งครับในกรุงเทพก็รุ่นพี่เพื่อนๆก็ชวนมา สักสิบปีที่แล้วเนาะ ก็เขาก็ชวนมาเล่นที่นี่เราก็ไม่ชวนเล่นมาชวนมาสอน ผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยที่เขาสอนเขาบอกอ๋อมาสอนที่นี่มันเป็นแบบว่า มีนักเรียน เป็นของโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ บอกว่าทำไมต้องมาสอนบอกว่าเด็กที่เนี่ยมีไม่กี่คนหรอก ก็ให้มาลองเริ่มสอนดูแล้วก็มาสอนกันก็ยกขโยงกันมาจากทีมที่สอนที่โรงเรียน ก็ปรากฏว่าก็มีเด็กไม่กี่คนครับประมาณตอนนั้นก็หกเจ็ดคน เราก็มีครูสี่คน ปรากฏว่าครูสี่คนเนี่ยตอนนั้นทางเขาก็มีงบให้คนละนิดหน่อย ก็เริ่มสอนมาปีแรกสองปีแรกสามปีแรกคนน้อยๆอ่ะ มันก็ไม่ค่อย work ครับเพราะว่าเวลาเล่นทีเขากำหนดให้มีการจัดการแสดงเนาะ แล้วมันก็ต้องเช่าชุด เช่าชุดเช่าอุปกรณ์เช่าอะไรโอ้โหมันสารพัดครับคือเงินที่เขาให้มาเป็นค่าน้ำมันเนี่ยมันไม่สามารถจะไป support ให้เด็กๆมีหรือว่าสร้างผลงานได้เต็มที่เลย จนกระทั่งเราก็บอกว่า มันไม่ยั่งยืนเนาะมันไม่ตอบโจทย์อะ ทำยังไง โอเคเขาก็พยายามอ่ะกระตือรือร้นกันใหม่หลังจากประชุมกันหลายครั้งเด็กก็กระเตื้องขึ้นมาบ้างครับแต่สุดท้ายมันก็ล่มสลายเพราะว่าด้วยระบบของวิธีการบริหารน่ะ มันไม่ work มันไม่ work หมายความว่ามันไม่สามารถต่อยอดได้มันต้องไปเช่าชุดอะไรก็ตามที่มันอาศัยปัจจัย ต้องบอกว่าการแสดงโขนนาฏศิลป์ไทยเป็นอะไรที่ต้องใช้ ใช้องค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องประดับต้องแยกกันนะครับเสื้อผ้าเครื่องประดับ นะครับช่างแต่งตัวช่างแต่งหน้า นักดนตรี เวที นี่องค์ประกอบหมดเลยนี่ไม่นับไฟใช่ไหมครับแสงเสียงไม่นับเลยเพราะฉะนั้นประเด็นคือองค์ประกอบเยอะจัดเลย นั้นการแค่ฝึกเฉยๆและให้เด็ก ตัวน้อยที่กำลังทรัพย์ไม่มีเลย กำลังทรัพย์ก็น้อยคือตอนเรามาสอนเนี่ยเขาเป็นโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ซึ่งเขามาเรียนตอนเช้าแล้วเด็กส่วนใหญ่ก็จะ ทุนเรียนน้อย บางคนก็ไม่มีทุนเลยทำยังไงให้เขามีทุนอันนี้ยาก ประเด็นคือจะต่อยอดให้เขาก็ยากเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่มีเงินจะต่อยอดพระโจงผมมาใหม่ๆนั่งมองก็สงสาร สุดท้ายเราต้องซื้อพระโจงแจก ซื้อพระโจงแจกเด็กอ่ะก็เริ่มมีพระโจงแจก พอเริ่มมีพระโจงแจกก็เอาแล้ววะ แล้วไงดี มันก็เริ่มมีคนมาเรียนคือเด็กๆเริ่มมีพระโจงก็ happy เนาะมีพระโจงสีชมพูสมัยนั้น เขาถามว่าทำไมต้องสีชมพูผมบอกที่สีชมพูเพราะว่าที่เนี่ย รัชกาลที่ห้าทรงสร้างไว้เพื่อให้สนองเป็นเป็นเกียรติให้กับท่านเพราะว่าพระองค์ท่านโปรดสีชมพูก็ให้เป็นสีของพระองค์ท่านอยู่แล้วมจรก็เลยเห็นชอบว่าให้เป็น สีชมพู แต่ทุกวันนี้จะนุ่งโจงแดงก็ไม่ว่าอะไรแต่สังเกตว่าอย่างนี้ครับก็ยังเป็นโต๊ะสีชมพูเป็นอะไรบ้างเพราะเราให้เกียรติพระองค์ท่าน อันนี้พอมาถึงตรงนั้นเราก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ยั่งยืนอยู่ดีอะ วิธีการก็คือหนึ่งต้องคุยก่อนผู้ปกครองทั้งหมด พระสงฆ์ ฝ่ายบริหารทั้งหมด ท่านต้องเอื้อกันก่อนว่าท่านยอมให้ใช้สถานที่นี้เพื่ออะไร คราวนี้ประเด็นคือตอบโจทย์ที่ว่าที่นี่ เป็นโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ อยู่ภายใต้มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเช่าที่นี่อยู่วัดมหาธาตุแล้วท่านมีข้อสำคัญคือวัตถุประสงค์ หนึ่งเผยแผ่ศาสนาเอางั้นแน่นอนอันที่สองคือ ศิลปะวัฒนธรรม ต้อง ต้องให้เด็กๆได้รับรู้ได้รับฟังได้มีประสบการณ์ได้เผยแพร่เข้าไปด้วยโอเคงั้นก็ตรงตรงเราเราก็เลยโอเคเริ่มต้นตอนแรกยังไม่ใช้ชื่อชมรมนี้นะครับ ก็ยังเป็นแบบว่าชมรมวัดมหาธาตุก็มีประเด็นว่าอ๋อวัดมหาธาตุใช้ไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วนี่ของมจรมาขอใช้ที่ที่นี่ก็เปลี่ยนเป็นชมรม โขนละคร พุทธศาสตร์นาฏยศิลป์ ก็เริ่มต้นตรงนี้ มีข้อคิดว่าถ้าผมทำ มันจะมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามา ผมบอกไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น ผมไม่รับบาทเดียวบาทเดียวผมก็ไม่รับแต่จริงผมมาแต่ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รับอยู่แล้ว เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายทอดเท่าที่เราจะทำได้เนาะแต่ประเด็นคือทำไงให้มันยั่งยืนพระท่านก็บอกว่างบหมดแล้วนะโยมบอกงบท่านไม่ต้อง พวกผมจะเริ่มบริหารเอง ให้อยู่ได้ แล้วให้เด็กเนี่ยสามารถเข้ามา ทำไมต้องไปที่นี่บอกว่าที่นี่ใกล้วัด อยู่ในวัด ถ้าผมไปสอนที่อื่น ไม่ใช่ไม่มีคนขอนะครับมี แต่ที่เราอยากให้เด็กอยู่ในวัด อันดับแรกคือเด็กได้อยู่ใกล้วัดเขาได้เห็นพระสงฆ์เขาเห็นพระเดินมาเขาไม่เขินนะเข้าไปคุยได้เลยพระครับนู่นนี่นั่นพระคะนั่นเขาก็ได้รู้สึกว่าใกล้ชิดศาสนาถึงแม้ว่า บางคนอาจจะแบบว่ามาเรียนอย่างเดียว แต่อย่างน้อยเขาก็ได้กราบพระ ได้ฟังธรรมบ้าง ได้เข้าไปกราบพระในโบสถ์บ้าง ผมรู้สึกว่ายังไงก็ได้ครับ เด็กมาเท่าไหร่ก็ได้ เราจัดครูเพิ่มได้ เรามีเครือข่ายเยอะ เรามาจากสถาบันบัณฑิตบ้าง มาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์บ้างงั้นเราเอาคนที่เป็นเลือดของวิทยาลัยนาฏศิลป์จริงๆ เลือดของนาฏศิลป์ไทยจริงๆ มาสอนที่นี่ นั้นเด็กทุกคนจะยืนยันได้เลยว่า ได้ของแท้กลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่ Thank you.
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวเช่นเคยนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลที่น่าสนใจ รวมถึงเทรนด์ที่คุณไม่ควรพลาด ติดตามไปด้วยกันในช่วงสถานการณ์ข่าวรอบวันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมให้ความช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระลูกค้าในการชำระเงินงวด เพื่อให้สามารถรักษาบ้านของตนเองไว้ต่อไปได้ โดยเปิดให้ลูกค้าของธนาคารลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ คุณสู้เราช่วย ผ่านช่องทางต่างๆของธนาคารเช่น แอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โดยลูกค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการต้องเป็นผู้ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน ห้า ล้านบาท ทำสัญญาก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีสถานะค้างชำระเกิน สามสิบ วัน แต่ไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือมีสถานะค้างชำระไม่เกิน สามสิบ วัน ที่เคยปรับโครงสร้างหนี้ และเคยค้างชำระมากกว่า สามสิบ วัน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดทำขึ้นเพื่อช่วยบรรเทาภาระหนี้สินของประชาชนและภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เศรษฐกิจ พร้อมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนและผู้ประกอบการสามารถฟื้นฟูกลับมายืนหยัดได้ในระยะยาว โดยแบ่งเป็นสองมาตรการช่วยเหลือคือ มาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์ และมาตรการจ่ายปิดจบ ผู้สนใจเข้าร่วมโครงการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ จี เอช Bank Call Center โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ภารกิจอปท.ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาสานพลังรวมกันฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำจัดเวทีขับเคลื่อนข้อเสนอนโยบายสาธารณะการฟื้นฟูพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาโดยชุมชนท้องถิ่นจัดขึ้นพร้อมภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนโดยมีสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชนสำนักสามสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพให้การสนับสนุนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสื่อสารศักยภาพของชุมชนท้องถิ่นในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเชิงพื้นที่ให้เกิดการตระหนักในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและใช้ประโยชน์จากลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรวมทั้งแลกเปลี่ยนและเสริมสร้างการขับเคลื่อนข้อเสนอนโยบายการฟื้นฟูพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการต่อไปในอนาคตโดยมีดอกเตอร์นายแพทย์พิสิทธิ์ศรีประเสริฐกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพดอกเตอร์นิสารัตนดีหลกณภูเก็ตรักษาการผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชนสำนักสามเป็นต้นโดยหวังผนึกกำลังร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในทะเลสาบเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตัวแทนเกษตรกรภาคีเครือข่ายเดินหน้าโครงการเชียงใหม่กรีนโทเปียช่วยลดสารเคมีตกค้างในเลือดได้สูงภายในสองปีลดเหลือร้อยละหกสิบหกจากเดิมร้อยละเก้าสิบพร้อมยกระดับเป็นต้นแบบระบบอาหารเกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาวะตลอดห่วงโซ่ เร่งสร้างเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ ตั้งแต่ปลูก ขาย เสิร์ฟถึงผู้บริโภค การสร้างห่วงโซ่อาหารแบบครบวงจร คือการให้ผู้บริโภคกับผู้ผลิต ได้ส่งต่อผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัย ถึงมือผู้บริโภคโดยตรง ผ่านซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นแหล่งกระจายผลิตภัณฑ์ พร้อมสลากกำกับสินค้าที่มีข้อความรู้ด้านโภชนาการ แค่ใช้มือถือสแกน คิว อาร์ Code ที่ติดอยู่บนสลาก นอกจากนี้เตรียมขยายผลให้พื้นที่ภาคเหนือไร้สารเคมีร้อยละ ห้าสิบ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นลดการเผาภาคการเกษตรที่เป็นต้นเหตุของ พี เอ็ม สองจุดห้า
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาติดตามข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพและการช่วยกันจรรโลงสังคมแบบนี้ได้ใหม่ จากรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ